เขาว่าหยำฉาเทพนะ เปิดแล้วก็ได้ใบดีๆเหมือนกันนะ ผมจะไม่แง้มดูนะครับว่าเป็นใบธรรมดาหรือใบอะไรนะ พร้อมกัน มา
Yes ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Jacky Figure Z นะ ก่อนรับชมคลิปนี้ขอพลังให้เราด้วยนะ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร เอาละขอให้สนุกกับการดูรายการ Jacky Figure Z นะ ขอบใจมากทุกคน Jacky Figure Z
สวัสดีครับพบกับรายการ Jacky Figure Z นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่ฮะ นี่ โอ้ กองทัพโอเดงย่าอีกแล้วนะ หลังจากที่ผมไม่ได้เจอตัวเป็นๆของมันมาเกือบสองเดือนนะครับ ตั้งแต่วันวางขายนะ จองออนไลน์ก็ไม่ทันนะครับ สั่งซื้อในแอปอะไรก็ไม่ได้นะ ไปหาหลายสาขาก็ไม่เคยเจอนะครับ แต่วันนี้เหมือนโชคดีนะครับ นี่นะ เดี๋ยววันนี้มาแกะลุ้นการ์ดกันดีกว่าครับ ความจริงได้มาครบแพ็คเลยครับแปดห่อแต่ว่าแอบกินไปแล้วนะ <laughs> ก่อนมาทำรีวิวเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปแกะเอ่อเอาการ์ดออกจากซองขนมก่อนนะ แล้วก็มาเปิดดูนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะ ไป ครับผมล็อตขนมที่ผมได้มานี้ก็เป็นรหัส ที ศูนย์ สี่ นะครับ นี่ ก็จะมีกุยลินหนึ่งนะครับ ผู้เท่าเต่าสองนะ พิโกโลหนึ่งโกฮังหนึ่งยำฉาหนึ่งแล้วก็เทพมังกรนะครับ ส่วนอีกสองเนี่ยผมแกะไปแล้วครับ เกลือครับนะ เรามาเริ่มที่ผู้เท่าเต่ากันก่อนนะ เดี๋ยวจะแกะดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บสะสมซองมาด้วยนะ นี่ครับ ค่อยๆ ค่อยแกะ มาลุ้นกัน นะอ่ะฮะเกลือคู่ครับ นี่เป็นกีนิวกับบาตะนะครับผู้เท่าเต่าอีกซอง อ่ะ เกลือคู่ครับ แต่จะเป็นนี่เป็นเบจิต้ากับโดโลเรียนะครับ แววชักไม่ดีเว้ยกูลิน มา อ่าฮะ เกลือ เกลือนะครับ เป็นใบธรรมดาทั้งคู่นะ ฮึบ นี่เป็นรีคูมครับ กับเบจิต้าแล้วก็พ่อของเขานะ พิโคโลครับ ใบธรรมดา อ้าว เห็นเลขแล้วนี่ นะ นี่ก็เป็นโดโดเรียกับโงกุลแล้วก็โกฮังฝึกวิชานะ เกลือสนิทนะฮะ โกฮังครับ โอ้ อ่ะฮะใบธรรมดา แล้วก็ใบธรรมดาเป็นนี่เอ้ยซองนี้โอเคเป็นรูปรวมภาคนาเมกนะครับกับโงกุน super ไซย่านะครับอ่าอ่าเหลือสองเทพแล้วนะครับเขาว่าหยำฉาเทพนะแล้วก็เทพมังกรเนี่ยเปิดแล้วก็ได้ใบดีๆเหมือนกันนะเอ่อผมปิดท้ายด้วยพี่หยำดีกว่านะเทพมังกรก่อน มา นี่ไง นี่ไง โอ้โหโดโดเรียซ้ำครับกับโกฮังอ่า ความหวังอยู่ที่นายนะครับท่านหยำฉา จะไม่มีวิบวับออกมาเลยเหรอจริงเหรอจริงเหรอเพื่อน ผมจะไม่ผมจะไม่แง้มดูนะครับว่าเป็นใบธรรมดาหรือใบอะไรนะผมจะแบบทีเดียว พร้อมกัน มา ฟิเซอร์ กับคุริลินเท่ากับว่าแพ็คนี้ ไม่มีวิบวับเลยว่ะโอ้โห เจ๊งสนิท โอเคครับเดี๋ยว อันนี้ผมก็เก็บสะสมต่อไปนะอาจจะเก็บให้ครบใบธรรมดาให้ครบอีกเป็นชุดที่สองนะครับ โอเคไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ